ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร ขอนำเสนอข้อมูลผลการดำเนินงานประจำปี 2566 ดังนี้ ความเป็นมาขององค์กร ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร ได้มีการจัดตั้งจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนบริษัทออทิสติกสกลนคร วิสาหกิจเพื่อสังคม จำกัด เมื่อปี พ.ศ. 2563 ขึ้น การพัฒนาขับเคลื่อนองค์กร ชมรมผู้ปกครองได้มีการพัฒนาขับเคลื่อนองค์กรตามแผนพัฒนาชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร พ.ศ. 2566 ถึง 2570 โดยมีแนวทางที่จะมุ่งสู่เป้าหมาย ดังนี้ ปี พ.ศ. 2563 จดทะเบียนห้างหุ้นส่วนบริษัทออทิสติกสกลนคร วิสาหกิจเพื่อสังคม จำกัด ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือพัฒนารูปแบบการศึกษานอกระบบสำหรับบุคคลออทิสติก บุคคลที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ และบุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา กับสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ปี พ.ศ. 2564 ได้รับรองเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ ทะเบียนเลขที่ 5762 ได้รับรองมาตรฐานองค์กรด้านคนพิการระดับดี ได้ใบอนุญาตจัดตั้งศูนย์บริการคนพิการทั่วไป ศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตบุคคลออทิสติกในชุมชน ปี 2565 จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน ได้รับสิทธิจ้างเหมาช่วงงาน มาตรา 35 ช่วยเหลืออื่นใดกาแฟ For All Coffee ศูนย์เรียนรู้การพึ่งพาตนเอง ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในเครือข่ายมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ปี 2566 บ้านพิทักษ์บุคคลออทิสติกในชุมชน ก้าวสู่การเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม Social Enterprise ได้รับสิทธิจ้างเหมาช่วงงาน มาตรา 35 ช่วยเหลืออื่นใดกาแฟ For All Coffee ศูนย์เรียนรู้เครือข่าย ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปี 2567 ศูนย์จำหน่ายสินค้าคนพิการและผู้ด้อยโอกาสในชุมชน ศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการและผู้ด้อยโอกาสในชุมชน ศูนย์แปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ปรุงเขม่า ฟาร์ม ปี 2568 ศูนย์บริการอบรมและท่องเที่ยวสำหรับคนพิการ ผู้ดูแลคนพิการ และผู้ด้อยโอกาสระดับภาค โฮมสเตย์บ้านอเจ้า ปี 2569 ถึง 2570 ศูนย์บริการอบรมและท่องเที่ยวสำหรับคนพิการ ผู้ดูแลคนพิการ และผู้ด้อยโอกาสระดับประเทศ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ซึ่งมีจุดเน้นนโยบายการดำเนินงานของชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร ดังนี้ วิสัยทัศน์ บุคคลออทิสติกและครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดี เข้าถึงสิทธิ ได้รับความคุ้มครอง และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างเหมาะสม พันธกิจ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพ ด้านการฟื้นฟู สมรรถภาพ บุคคลออทิสติกแก่ผู้ปกครอง ผู้ดูแลบุคคลออทิสติก ส่งเสริมพัฒนาอาชีพ แก่บุคคลออทิสติกและครอบครัว ให้ความคุ้มครองสิทธิแก่บุคคลออทิสติก เป็นตัวแทนในการประสานงานกับมูลนิธิออทิสติกไทย สมาคมออทิซึม (ไทย) และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร วัตถุประสงค์ 1. บุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร ได้รับการฝึกทักษะพื้นฐานที่จำเป็นและทักษะการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม 2. บุคคลออทิสติกและครอบครัวได้รับคุ้มครองสิทธิ 3. บุคลากรออทิสติกและครอบครัวจังหวัดสกลนคร มีคุณภาพชีวิตที่ดีและสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างเหมาะสม มีการแต่งตั้งคณะกรรมการชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติก ในการบริหารขับเคลื่อนการดำเนินงานขององค์กร ดังนี้ 1. นางไพวรรณ ชมภูทอง ตำแหน่งประธาน 2. นางอารยา บางศรีวงศ์ ตำแหน่งรองประธาน 3. นางกิ่งแก้ว พาสง่า ตำแหน่งเหรัญญิก 4. นายนนทกร ชราริน ตำแหน่งเลขานุการ 5. นางสาวมนัญญาจันทร ผู้ช่วยเลขานุการ 6. นางสาวกุลิศลาแก้วบุญมี ตำแหน่งนายทะเบียน 7. นางสาววันทองสิงห์เสียว ตำแหน่งปฏิคม 8. นางแจ่มจันทร์ โสมสุพิน ตำแหน่งประชาสัมพันธ์ 9. นางนิรพันธ์ โนนคู่เขตโขง ตำแหน่งกรรมการ ซึ่งมีบทบาทหน้าที่ดังนี้ ส่งเสริมให้กลุ่มผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร มีความรู้และทักษะในการจัดกิจกรรมพัฒนาและส่งเสริมพัฒนาการบุตรหลานในครอบครัว และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่อกัน ส่งเสริมโครงการพัฒนาอาชีพแก่ผู้ปกครอง ผู้ดูแล และบุคคลออทิสติกที่มีอาการไม่รุนแรง เพื่อเสริมรายได้ให้แก่ครอบครัวของชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร มีจำนวนสมาชิกดังนี้ ปี 2563 มีสมาชิกจำนวน 95 คน ปี 2564 มีสมาชิกจำนวน 104 คน ปี 2565 มีสมาชิกจำนวน 124 คน ปี 2566 มีสมาชิกจำนวน 153 คน ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกสกลนคร มีการจัดทำแผนพัฒนาชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร พ.ศ. 2566 ถึง พ.ศ. 2570 ในการพัฒนาขับเคลื่อนองค์กร ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร มีการให้บริการและกระบวนการให้บริการกับบุคคลที่สมัครเป็นสมาชิกของชมรมดังนี้ 1. ตรวจสอบคุณสมบัติ มีสัญชาติไทย ผู้ปกครอง ผู้ดูแลของผู้พิการออทิสติก สงสัยเป็นออทิสติก หรืออาสาสมัคร หรือได้รับเชิญเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ อายุไม่ต่ำกว่า 15 ปี 2. เตรียมเอกสารหลักฐานการสมัคร ใบสมัคร สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้สมัคร บัตรประจำตัวผู้พิการ ยกเว้นกรณีที่สงสัยเป็นออทิสติก ให้ใช้สำเนาทะเบียนบ้าน และติดรูปถ่าย 1 นิ้ว หรือใช้บัตรประชาชนแทน 3. ยื่นใบสมัครให้กับนายทะเบียน 4. ประธานพิจารณาอนุมัติ 5. ประธานแจ้งผลการสมัครรับเป็นสมาชิกภายใน 3 วัน การประชาสัมพันธ์เผยแพร่ช่องทางสื่อสารกับสมาชิก Facebook ไพวันชมพูทอง โทรศัพท์ 042 707 528 061 116 1177 LINE กลุ่มชมรมออทิสติกสกลนคร LINE กลุ่มศูนย์เรียนรู้อเจ้า อีเมล ch.thaiwan@gmail.com ที่อยู่ 99 หมู่ 1 บ้านนาหัวบ่อ ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร 47130 มีการประชุมคณะกรรมการสามัญ มีการจัดทำสรุปบัญชีรายรับรายจ่าย งบดุลในเรื่องของงบประมาณ ในการดำเนินกิจกรรมตามโครงการที่ได้ดำเนินการทุกครั้ง ผลงานด้านการฟื้นฟูสมรรถนะคนพิการ ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร มีการส่งเสริมและพัฒนาสมรรถภาพคนพิการด้วย 5 กิจกรรม เสริมสร้างทักษะและพัฒนาสมรรถภาพคนพิการดังนี้ 1. กิจกรรมดนตรีพัฒนาชีวิต 2. กิจกรรมเกษตรธรรมชาติ 3. กิจกรรมศิลปะเพื่อเด็กพิเศษ 4. กิจกรรมสมาธิเสริมคุณภาพชีวิต 5. กิจกรรมการฟื้นฟูสุขภาพด้วยการนวดแผนไทย ผลงานด้านอาชีพ 1. บ้านครามอเจ้า 2. ชุมชนหมาน้อยไม่ด้อยค่า ผลงานด้านการศึกษา จัดให้มีห้องเรียนการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยสำหรับบุคคลออทิสติก บุคคลที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ จังหวัดสกลนคร มีการส่งเสริมการเรียนรู้ การศึกษาในรูปแบบต่างๆให้กับกลุ่มเป้าหมาย ผลงานด้านการศึกษา จัดให้มีห้องเรียนการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยสำหรับบุคคลออทิสติก บุคคลที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ จังหวัดสกลนคร มีการส่งเสริมการเรียนรู้ การศึกษาในรูปแบบต่างๆให้กับกลุ่มเป้าหมาย การทำงานกับเครือข่าย ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร ได้รับการสนับสนุนในเรื่องงบประมาณและวิทยากรจากหน่วยงาน ศูนย์การศึกษาพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริสกลนคร หน่วยงานศูนย์การศึกษาเพื่อพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ หน่วยงานกองทุนฟื้นฟูคนพิการจังหวัดสกลนคร หน่วยงานมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร หน่วยงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพรรณานิคม หน่วยงานกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ หน่วยงานสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสกลนคร มีการประเมินผล การประเมินผลความพึงพอใจในการดำเนินกิจกรรมโครงการทุกครั้ง ศูนย์บริการคนพิการ ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติก จังหวัดสกลนคร ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ